เห็นในโลกโซเชียลชาวจีนเขาทำกันเยอะ ไอ้ที่เอาน้ำมันมาราดพริกผสมซอส แล้วนำไปกินกับผัก ไอ้ผมพ่อครัวจากโรงครัวไสยเวทเห็นแล้วก็คันไม้คันมือ ขอลองแกะสูตรกันบ้าง ไปเลยมาดูกันว่าเป็นยังไง รสชาติจะดีไหม จัดไปอย่าให้เสีย ในวันนี้ผมใช้ผักกวางตุ้งจักรพรรดินะครับล้างน้ำให้สะอาดแล้วตั้งไฟทันที จากนั้นใส่น้ำรอให้ร้อน ผมใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งช้อนชาครับเพื่อเพิ่มความหวาน ตามด้วยเกลืออีกหนึ่งช้อนชาเพื่อทำให้ผักกรอบ หลังจากนั้นจึงตามด้วยน้ำมันพืชอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ อันนี้เลยจะทำให้ผักลวกของคุณสวยเป็นมันวาว ลวกเพียงหนึ่งนาที แล้วนำขึ้นมาน็อกน้ำเย็นเป็นไงสีสวยเชียร์จากนั้นผมก็ได้พักผักไว้ครับ แล้วจึงมาเตรียมเครื่องปรุงกัน ผมใช้พริกชี้ฟ้าผ่าครึ่งเอาเม็ดออก แล้วซอยตามยาวให้เป็นฝอย พอได้แล้วก็นำมาแช่น้ำเกลือเพื่อรอปรุงอ่ะอ่ะอ่ะใครที่ชมมาถึงตอนนี้น่ารักทุกคนเลย แต่จะสวยพริ้งหล่อเฟี้ยวเพิ่มขึ้นอีก ถ้ากดไลค์กดแชร์ช่องของผมด้วยครีดจากนั้นไม่รอช้าผมนำกระเทียมมาเตรียมต่อทันทีแกะเปลือกกระเทียมจีนออกและบุนิดหน่อย หั่นกระเทียมพอให้มีเนื้อหยาบๆครับ แค่นี้ก็พร้อมปรุงกันได้เลย ก็จัดซิจะรออะไร ใส่กระเทียมกับพริกที่เตรียมไว้ลงไปในชามผสม จากนั้นนำน้ำมันพืชร้อนๆราดลงไปทันที แล้วจึงปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลืองซีอิ๊วขาว และน้ำตาลทราย บอกเลยนะ ถ้าเกิดใครชอบความกลมกล่อมมากขึ้น ใส่น้ำมันหอยเพิ่มลงไปก็ได้ แต่ผมไม่ใส่ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็ได้ซอสน้ำมันพริกเอาไว้ราดกับผักลวกกรอบๆแล้ว ก่อนจะถึงขั้นตอนต่อไปขอชิมก่อนนะ เฮ้ย มันพอได้ เอ้า แล้วจะรออะไรล่ะ ประกอบร่าง หลังจากนั้นผมก็นำผักลวกที่จัดเตรียมไว้ครับ มาราดด้วยซอสน้ำมันพริก ที่เราเพิ่งปรุงไปเมื่อกี้ ทั้งกลิ่นและสีสันมันดูดีเกินคาด โอ้ย ผมไม่รอแล้วนะ ขอหม่ำแล้วนะครับ นี่ ก่อนหม่ำโชว์นิดหน่อย อ่ะสวบเขาให้ โอ้ย ผักนี้ฉันกรอบเหลือเกิน เคี้ยวจนได้ยินเสียงกรุบกรุบออกมา รสชาติแบบนี้ ผมว่าถ้าเกิดกินกับข้าวนะ โอ้โห อร่อยฮะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูคลิปผมจนจบ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป บาย